เทปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นคำพยานให้กับ เพื่อนๆคริสเตียนทั้งหลายนะครับ ที่จะได้รับแรงบันดาลใจที่จะฝึกฝนในการภาวนาพระคำของพระเจ้าขึ้นมาในชีวิตนะครับ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมได้มีโอกาส แวะไป ซื้อหนังสืออานุภาพรักนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือแปล ที่แปลมานานแล้วนะครับ ที่ไม่สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านหนังสือทั่วไปแล้ว เพราะเป็นหนังสือเก่า ผมต้องไปขอซื้อจากสต็อกที่ค้างอยู่จากสำนักพิมพ์ นะครับ ดับเบิลไนน์ นะครับ แล้วผมซื้อมาหลายเล่มพอสมควร แล้วผมซื้อมาตั้งใจที่จะแบ่งปันและแจกเพื่อนเพื่อนที่ผมรู้จักหลายคนที่เขา เชื่อในพระเจ้าอะไรเงี้ย แต่ว่าเขายังไม่เข้าใจเรื่องพระคุณดีนักนะครับ ผมก็รู้สึกว่า เป็นหนังสือเล่มที่ผมอ่านแล้วได้รับ inspiration และแรงบันดาลใจที่ดีมากนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า เป็นหนังสือที่น่าจะช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณของคริสเตียนที่กลัวพระเจ้าหรือมองภาพพระเจ้าในแง่ลบนะครับ ช่วยได้มากนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่า ผมเนี่ยไม่ได้ติดต่อคุณลุงปรีชามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็คือเป็นคุณลุงที่ผมเคยเป็นพยานว่าเมื่อเขาภาวนาพระคำเนี่ย พระเจ้าทรงช่วยกู้เขาออกมาอย่างไรนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คุณลุงเขาย้ายห้องแล้วก็ ย้ายบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับ ทำให้ทำเอกสารหายไป แล้วเขาก็ขาดการภาวนาพระคำของพระเจ้าไป ผมคิดว่านานพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างที่ผมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสกระตุ้นให้เขาเนี่ย ขยันที่จะภาวนาพระคำของพระเจ้าในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็ดูเหมือนว่า สิ่งที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนี่ย ก็ค่อยๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตประจำวันเนี่ย เป็นการช่วยรักษา mindset ที่เรามีต่อพระเจ้าในแง่บวกนะครับ คือ ทำไมต้องทำทุกวันหรือว่าสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่า เมื่อเราไม่ทำหรือว่าไม่ได้เข้าใกล้พระเจ้าโดยการภาวนาพระวจนะเนี่ย คือโอกาสที่เราจะหลุดจากการเชื่อมต่อกับพระคุณและพระพรของพระเจ้าก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าการรักษาความเชื่อหรือการรักษา mindset ให้เป็นบวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าเราต้องเจอ สิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตประจำวันเสมอนะครับ แล้วการ ฝึกฝนในการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นการฝึกปรับความคิดปรับคำพูดที่เป็น mindset ที่เป็นชีวิตของพระเยซูคริสต์นะครับ สิ่งนี้เป็นจุดสำคัญมากที่คริสเตียนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ หรือบางคนเข้าใจแล้วบางทีก็อาจจะไม่ได้ฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าก็จะมีหลายหลายหลายคำในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ภาษาไทยอาจจะแปลไม่ชัดแต่ภาษาอังกฤษจะมีคำว่า practicing spiritual อะไรสักอย่าง เป็นเกี่ยวกับการฝึกทางวิญญาณจิตวิญญาณในทางของพระเจ้านะครับและผมเชื่อนะครับจากประสบการณ์ผมคือว่าการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าสม่ำเสมอเป็นการฝึกฝนในการเดินกับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะพระคำพระเจ้ามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้รับการเจิมจากพระวิญญาณนะครับ ทีนี้ ผมสังเกตชีวิตของคุณลุงปรีชา มาสักพักและน่าจะ สองสาม ปีละทุกครั้งที่ท่านเองเนี่ยได้เริ่มต้นภาวนาพระวจนะเนี่ยสิ่งต่างๆก็จะเริ่มค่อยๆฟื้นฟูและดีขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าผมอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสคุยกับกับคุณลุงบ่อยมากนะนะครับก็คือจะคุยเป็นพักๆก็แล้วแต่พระเจ้าจะจะนำหรือเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาคุณลุงก็เจอเรื่องหนักพอสมควรนะครับเป็นเรื่องที่ที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึก เฟลพอสมควรนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวแต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสมากพอสมควรนะครับแล้วก็มันทำให้เขาก็ ช่วงนั้นดูเหมือนว่าคุณลุงเขาอาจจะหยุด ในการสม่ำเสมอในการภาวนาพระคำของพระเจ้านะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากว่ามันเป็นการยากเหลือเกินสำหรับคริสเตียนที่ยังยังเรียนรู้เรื่องพระคุณใหม่ๆเนี่ยการฝึกหรือว่าการปรับจูนคลื่น mindset ให้เป็นบวกเสมอเพราะการเดินในพระคุณของพระเจ้าเป็นเรื่องของการเดินในแง่บวกในความเชื่อมองพระเจ้าอย่างแง่บวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องเป็นการฝึกฝน สม่ำเสมอการฟังแล้วก็การภาวนาหรือการพูดออกมาสม่ำเสมอเนี่ยจะ มันจะค่อยๆช่วยปรับจูนคลื่น mindset ของเราให้เป็นชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่ทำงานออกมาในเราได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้พอคุณลุงอาจจะขาดตรงจุดนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้ จะว่าอะไรคุณลุงแต่ว่าผมเห็นว่าเออมันก็มีมีผลนะครับว่าทำไมเหมือนกับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับและผมก็มีโอกาสหนุนใจคุณลุงนะครับให้ฝึกฝนสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ เนื่องจากศุกร์ที่แล้วเนี่ยหลังจากกลับมาจากการซื้อสื่อซึ่งทางกลับบ้านผมจะต้องผ่าน ที่ที่คุณลุงเขาขายของอยู่นะครับผมก็เลยแวะไปหาคุณลุงแล้วก็ ผมก็หนุนใจเขานะครับแล้วก็ที่ตั้งใจก็คือว่าจะซีล็อกถ้อยคำพระเจ้าที่ ที่ผมคิดว่าคุณลุงน่าจะใช้ภาวนาได้เนี่ยเอาไปฝึกฝนนะครับก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมได้มีโอกาสซีล็อกนะครับก็ผมก็ทำพระวจนะของเจ้าที่ผม จำได้นะครับแล้วก็ปรับแล้วก็เขียนออกมานะครับให้เป็นคำพูดที่เป็น สิ่งที่ผมใช้ภาวนานะครับแต่เป็นถ้อยคำที่มาจากพื้นฐานของพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับเอามาภาวนาผมก็ซีล็อกไปให้คุณลุง นะครับมีหลายชุดบางชุดก็เป็นของที่แบบ นักเทศดังๆบางคนท่านทำเก็บไว้อันนี้ของชุดของอาจารย์ ที แอล Osborne นะครับผมก็หนุนใจคุณลุงว่า ช่วงนี้ก็ลองฝึกใช้ดูนะครับตรงนี้ผมได้ซีล็อกส่วนของพระวจนะแห่งความจริงนะครับ ซึ่ง เป็นหนังสือเฝ้าเดี่ยวที่เขาเลิกผลิตไปแล้วแต่ว่าเขามีถ้อยคำของพระเจ้าที่ค่อนข้างเป็นหัวและผมได้ฝึกฝนและลองใช้ดูเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาซึ่งผมรู้สึกว่าเออ ผมใช้ แต่ละวันเนี่ยก็เป็นตรงนี้กับตรงนี้นะครับในคำอธิษฐานที่จบเป็น เป็นชุดนะครับแต่ผมปกติผมมีเวลาผมก็จะใช้ทั้งหมด หนึ่งเดือนจะมีประมาณราวๆสามสิบวันผมก็พูดตั้งแต่ต้นจนจบแต่ว่าคุณลุงเขาอาจจะมีเวลาเยอะผมก็แนะนำว่าเออพูดทีละสิบ สิบหัวข้อก็ได้หรือว่าสิบห้าหัวข้อก็ได้นะครับผมก็แนะนำใจว่า ก็เอาสลับใช้กันดูนะครับแล้วก็ หนังสือเล่มนี้ผมก็แนะนำให้คุณลุงลองเอาไปอ่านดูเพราะว่ามันช่วยจูนหรือว่าฮีลลิ่งจิตใจพอสมควรนะครับ ทีนี้ หลังจากที่ผมมอบเอกสารแล้วก็หนุนใจคุณลุงไปเมื่อศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ ประมาณศุกร์ที่สี่พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมก็มีโอกาสได้ ต้องผ่าน ในที่ที่คุณลุงเขาขายของอยู่นะครับคุณลุงเขาขายของบริเวณสีลมนะครับก็ก็ขายขายของจิปาถะ ตรงริมฟุตบาทนะครับแล้วก็เหมือนกับว่า ก็เขาก็ขายของพวกนี้ประทังชีวิตนะครับเพื่อที่จะอยู่รอดไปในแต่ละวันทีนี้ วันศุกร์นั้นเนี่ยผมก็ต้องผ่านอยู่แล้วผมก็เลยแวะไปหาคุณลุง เพื่อที่จะสอบถามว่าเออที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็หมายความว่า ก็อยากรู้ว่าเออมีคำพยานอะไรที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นจากที่ผมหนุนใจคุณลุงไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหรือไม่นะครับ ก็พอสัมภาษณ์และคุยเนี่ยก็รู้สึกว่าว้าวและน่าตื่นเต้นมากที่คุณลุงเขาเกิดประสบการณ์ของการช่วยเหลือของพระเจ้าอย่างอัศจรรย์ ในเรื่องการเงินนะครับผมฟังแล้วผมยังรู้สึกทึ่งและว้าวเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยขอคุณลุงอนุญาตถ่ายวิดีโอเพื่อที่จะให้เป็น เป็นคำพยานที่เป็นพรและหนุนใจคริสเตียนหลายท่านนะครับที่ยังไม่รู้จักการภาวนาพระวจนะของพระเจ้านะครับ ก็คือถ้าทำได้สม่ำเสมอทุกวันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องรู้สึกแย่หรือกล่าวโทษฟ้องผิดตัวเองนะครับเพราะว่าพระเจ้าก็รักทุกคนนะครับที่เป็นบุตรของพระองค์เพียงแต่ว่าคนที่ภาวนาพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยจิตใจหรือว่าโซลหรือว่าจิตวิญญาณวิญญาณจิตของเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อกับ พระเจ้าหรือพระพรของพระเจ้าได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ค่อยได้ภาวนาเพราะว่าเมื่อเราไม่ได้ภาวนาความคิดของเราก็จะจะมีโอกาสถูกเชื่อมต่อกับความคิดแบบตามองเห็นหูได้ยินง่ายกว่านะครับคือเหมือนกับว่าพอเราไม่ได้ภาวนาถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเราจะคิด แง่บวกเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เราจะมองแบบที่พระเจ้ามองเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเราจะมองตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเราไม่มีเงินเราก็จะ คำพูดตอบสนองของ mindset ที่ยังไม่ได้ถูกจูนหรือถูกเปลี่ยนก็มักจะตอบสนองว่าเออไม่มีเงินแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยมันจะเป็นการบ่นออกมา แต่เมื่อเราเอาถ้อยคำของพระเจ้ามาภาวนาเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าก็จะชำระ cleansing จิตสำนึกหรือจิตวิญญาณให้เราเกิดความเชื่อนะครับแล้วโดยความเชื่อเนี่ย เราจึงเชื่อมต่อกับพระพรของพระเจ้าได้ง่ายขึ้นนะครับก็แล้วคำพยานของคุณลุงผมรู้สึกว่ามันว้าวมากครับผมก็เลย ถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ แล้วก็อัด นะครับขออนุญาตคุณลุงละแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังดูนะครับก็หวังว่าจะได้รับแรงบันดาลใจ inspiration ในการที่จะ ฝึกใช้ชีวิตประจำวันเซตเวลาสักช่วงหนึ่งในแต่ละวันอาจจะสั้นๆสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่เพื่อนๆว่ามีเวลานะครับ ลองเอาพระวจนะที่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทำให้กับพวกเราที่เชื่อหรือหรืออาจจะยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเอามาภาวนาคือเอามาพูดเป็นคำอธิษฐานย้ำกับเราว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทำอะไรให้กับเรานะครับพระบุตรของพระเจ้านี่เป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อมอบพระพรของชีวิตที่ครบบริบูรณ์ให้กับทุกคนที่ได้รับ message ของ ของพระคุณอ่ะเมื่อเมื่อ message ของพระคุณตกลึกลงมาในจิตใจผ่านการฟังและการภาวนาถ้อยคำเนี่ย เราจะสามารถเชื่อมต่อกับพระพรของพระเจ้าได้อย่าง เป็น spontaneous แบบไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าพระพรของพระเจ้าก็ไหลเข้ามานะครับก็หวังว่าเทปนี้จะหนุนใจเพื่อนๆคริสเตียนหลายๆคนให้ได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับหวังว่าเป็นพระพรอย่างมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังคำพยานเลยนะครับ โอเคลองฟังดูครับ ก็ สัปดาห์ที่แล้วผมมาหาลุงปรีชานะครับแล้วผมก็เอาพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นคำอธิษฐานถ้อยคำพระเจ้ามาให้ลุงใช้ซึ่งคุณลุงปรีชาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้มา สักพักใหญ่มากๆแล้วเพราะเพราะว่ามันย้ายบ้านอะไรด้วยแล้วก็ทำหาย จังหวะสัปดาห์ที่แล้วผมมีโอกาสมาแถวนี้ผมก็เลยเอามาให้คุณลุงแล้วก็ผมเอาหนังสือ Embraced by the Light ฉบับแปลภาษาไทยเนี่ยมาให้คุณลุงยืมเอ้ยไม่ได้ให้ยืมให้ไปเลยนะฮะแล้วก็ระหว่างหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณลุงก็ได้มีโอกาสอ่านและภาวนาถ้อยคำพระเจ้านะครับผมก็เลยจะมาถามคำพยานที่เกิดขึ้นจากการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าที่ผมทำมาให้น่าจะประมาณ สามสี่ ชุดนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ
เออ
สรุปแล้วหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ได้ประสบการณ์อะไรบ้างฮะ
ก็ วันละหลังจากที่อ่านแล้วประมาณสักสองวัน วันจันทร์ ก็มีเงิน คนให้มาพันหนึ่ง แล้วก็วันอังคาร คนให้มาพันหนึ่ง อีกคนหนึ่งห้าร้อย
โอ้
แล้วอีกคนหนึ่งก็ คนละร้อยสองคน ซึ่งเกิดสองวันติดกันซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าไม่เคยเกิด หรือว่าไม่เกิดมานานแล้ว
อืม
ซึ่งเป็น เรื่องอัศจรรย์มาก
อ๋อ
ซึ่งเกิดจากการอ่านทำให้เห็นพระพรพระพรหลั่งไหลมาอย่างไม่หยุดยั้ง
อ๋อ แล้วแล้วแล้วหมายถึงว่าตั้งแต่ได้มาวันศุกร์เนี่ยลุงเริ่มต้นประพฤติหรือว่าภาวนาถ้อยคำวัน
ก็ลงเริ่มตั้งแต่วันศุกร์วันโน้นเลยตอนเย็น
อ๋อวันศุกร์ได้มาปุ๊บใช้เลย
เออ ใช้เลยแล้วก็ใช้มา เอ่อสาบกันอ่านสาบกันดู
อ๋อ
เออ
ก็คือ
ก็มันเกิดเกิดอัศจรรย์จริงๆในสองวันติดกันซึ่งมันไม่เคยเกิด
ทุก แล้วทุกวันนี้เนี่ย ทำทุกวันไหมฮะ
อ่าทำทุกวันลูก
อ๋อ
นอกจากวันไหนตาล้าก็
อ๋อ
อ่านนิดนึงวันไหนตาที่ไม่ล้าก็จะอ่านเยอะ
อ๋อ
แต่จะสลับกันอ่าน
หมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องพระพรเรื่องการเงินที่คนที่มาซื้อสินค้าเราเขาเมตตาให้เราเพิ่มเนี่ยพันหนึ่งบ้างห้าร้อยบ้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานมากๆแล้วใช่ไหมฮะ
ก็เป็น ลุงว่าน่าจะเกือบครึ่งปีแล้วนะ
ครึ่งปีเลยเหรอโอ้โหนานนะ
ครึ่งปีเพราะว่าตั้งแต่ ที่ลุงออกมาแล้วหายไปย้ายบ้านเนี่ยลุงก็ไม่ได้อ่านอะไรเลย
อ๋อหมายถึงว่าพอเราหยุดภาวนาถ้อยคำของพระเจ้ามันก็หยุดตามนะฮะ
อยู่ตามด้วย
อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้คือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากจากการภาวนาถ้อยคำ แล้วก็ประสบการณ์จากการอ่านหนังสือ Embraced by the Light เล่มสีฟ้านี่ก็จะช่วยเสริมกัน มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าสามารถอธิบาย อธิบายในหลักวิชาได้หลักศาสนาได้
ก็อ่าเรารู้สึกยังไงบ้าง Embraced by the Light
ก็ รู้สึก เข้าใจพระเจ้ามากขึ้นเข้าใจพระพรของพระเจ้ามากขึ้น
เห็นความรักพระเจ้ามากขึ้นไหมฮะจากหนังสือ
หรือความรักพระเจ้ามากขึ้นพระองค์ให้โดยที่ให้เปล่าๆไม่ใช่รอดด้วยพระ
อ๋อ
ตัวตัวเราเองก็ทำแต่รอดด้วยพระคุณของพระเจ้า
อ๋อ
ซึ่งพระเจ้าให้ฟรีๆ ไม่ไม่ไม่ต้องการอะไรจากเราเพียงแต่ว่าขอให้เรา ศึกษาพระพร
แสแสดงว่าตั้งแต่ภาวนาถ้อยคำพระเจ้ามาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือได้เงินจากความเมตตาของลูกค้าเนี่ยร่วมกัน สองพันห้าร้อย บาทเปล่าๆนะฮะ
ใช่ใช่
สุดยอดนะแล้วก็ยอดขายเป็นไงบ้างฮะยอดขาย
ยอดขายก็ตามปกติเรื่อยๆพออยู่ได้
ก็คือพออยู่ได้ โอเคแสดงว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้มีมานานแล้วจากการภาวนาถ้อยคำพระเจ้านะฮะ
นานแล้วเลย
โอเค
ซึ่งมันมันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องอัศจรรย์ฤทธิเดชฤทธานุภาพของ
อ๋อแล้วแล้วมีอะไรอยากฝากหนุนใจคริสเตียนเก่าๆไหมฮะเรื่องการภาวนาถ้อยคำพระเจ้า
อยาก อยากให้ทุกคนอ่านหนังสือ ที่ ที่ให้มากันเยอะๆและ ศึกษาพระพรพระเจ้าให้ลึกซึ้ง
ก็คือ
เราทุก
การภาวนาถ้อยคำคือการเอาพระวจนะที่เป็นพระสัญญามาอธิษฐานเป็นคำอธิษฐานของเราแล้วก็เชื่อตามมันถึงจะเห็นผลเนาะ
ใช่มันจะเห็นผล
โอเคได้ครับวันนี้ก็สัมภาษณ์แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ